โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 เช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมเมลิโอดัสบาปแห่งโทสะนะครับผมตัวเก่าแต่เก่าซึ่งมาในเวลาสองปีแล้วนะครับผมตัวนี้ อ่า โอเคตัวนี้ก็ยังเป็นตัวเก่าแต่เก่าอยู่นะครับผมซึ่งยืนก็ค่อนข้างอึดมากๆเลยนะก็คือยืนสามารถยืนคุยกับอดัมได้ยาวๆนะครับผมหรือ ยืนคุยกับธาตุไฟได้หลายตัวนะครับผมแต่มันอาจจะมีความ เอ่อบางลงนิดนึงหรือโดน skill ง่ายนิดนึงเนื่องจากเป็นตัวที่เริ่มเก่าแล้วนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill คร่าวๆของเมลิโอดัสแล้วกันนะครับผมเมลิโอดัสเนี่ยเป็นสายพลังนะครับผมธาตุไม้นะครับผม skill หนึ่งนะครับผมเป็นการยกเลิกภาวะอมตะศัตรูนะครับผมสามวินาทีทำให้ ให้ศัตรูชะงักอีกสามวินาทีนะครับผมสามสร้างความเสียหาย สองพันเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่นะครับผม skill สองนะครับผมเป็นการเพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่มอัตราหลบทักษะหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราต้านทักษะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยแหละ skill เนี่ยแหละที่ทำให้เมลิโอดัสเนี่ยอึดขึ้นมากๆนะครับผม skill เพลิงนรกเนี่ยนะครับ อ่าความสามารถก็เป็นโบนัสกลุ่มนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็มีความสามารถฟื้นพลังนะครับผมสำหรับร่าง hyper นะแต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้ร่าง ultra มากกว่านะครับผม อ่าโอเค skill หนึ่งนะครับผม cooldown อยู่ที่ห้าวินะครับผม skill สอง cooldown อยู่ที่เก้าวินะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม skill หนึ่งกว้างสามร้อยห้าสิบจุดนะครับผม skill สองกว้างไม่เกินสามร้อยจุดนี่แหละผมลืมนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอารูปมาแปะไว้ให้นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวตัวผมจะทำการไปลงด่านเลยแล้วกันนะครับผมอ่าก่อนที่ไปลงด่านเนี่ยผมขอฝากร้านรับเติมหน่อยนะครับผมก็คือร้าน NayEuro Shop นะครับผมรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มในราคาย่อมเยานะครับผมที่ เออเติมถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับผมตามเอ่อลิงก์ใต้เฟซอยู่ที่เอ่อ description เลยนะครับผมอ่าโอเคไปลงด่านกันเลยเลยครับผมสำหรับเมลิโอดัสนะผมจะพาไปที่ด่านนะครับผมสามร้อยเก้า สามร้อยเก้าอะไรวะสามร้อยเก้าสิบหกนะครับผม เป็นด่านเป็นด่านของอีเกิลนะครับผมเป็นด่านของไอตัวเหยี่ยวอะ อ่าโอเคโอ้ขนนกเหลือร้อยเดียวนะครับผมตัวนี้ก็ คือ ช่วงเนี้ยไม่ต้องหวัง damage จากดัตเลยนะเพราะว่าดัตเนี่ย damage น้อยมาก นะแต่ต้องแบบถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องเป็น damage สะสมอะดูเนี่ยมันเบามาก เห็นไหมคือเราเราจะเน้นไปทาง stun มากกว่า stun ป่วนยืนป่วนอย่างเงี้ย damage ก็แบบ ตอดๆไปนิดๆน่ะเป็น damage สะสมเอา เห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันก็จะลดนิดนึงนะครับผมแต่ในเรื่องเกียร์ของ ไอ ดี ของน้องตะวันนะครับผม ซึ่งไอเกียร์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเป็นคาถาแซลลี่ช่องแรกนะ อ่านี่เห็นไหมฟันฟันเห็นไหมมันจะ damage จะลดนิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเราเล่นคู่กับง้าวหรือ เกียร์ใหม่รอบนี้ก็คือมันจะสุดมากๆนะครับผมก็คือแบบมันจะตันแบบโอ้โหหน้าซาบ้านเลยแผงหน้าถ้าจะให้ดีให้เล่นคู่กับเอลซ่านะผมเพื่อเพิ่มระยะ skill นะครับผม เพิ่มระยะ skill ให้มันแบบ ไปโดนแผงหลังได้นะครับผมซึ่งเมโลดัสแต่มันเออ skill หนึ่งโจมตีอยู่ที่สามร้อยห้าสิบจุดอยู่แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอออกไปจัดทีมลง พี พี เลยแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผม test อยู่ที่ด่านเออสี่ร้อยแปดก่อนนะครับผม อ่า ซึ่งเมโลดัสเดิมแล้วเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยจะมีความกว้างอยู่สามร้อยห้าสิบจุดนะครับผมซึ่งเอลซ่า buff อีกนะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ จะกลายเป็นเอ่อเท่าไหร่วะประมาณสี่ร้อยเท่าไหร่สักอย่างเลยขี้เกียจคิดด้วย นะครับผม ซึ่งไกลมากๆนะสี่ร้อยจุดนี่ถือว่าโอ้โหทะลุไปยันแบบเกือบเกือบถึงเจ๊แสงอ่ะ คิดดูนะครับผมแล้วตำแหน่งยืนมันค่อนข้างใกล้ด้วยนะมันจะได้ไม่ลดไม่ได้ลดหย่อนนะครับผมลดหย่อนเอ่อระยะ skill เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมมันก็จะยืนได้โอเคอยู่นะแต่ด่านบอสด่านนี้ไม่ค่อยตีตีไม่ค่อยแรงนะครับผม อ่าเห็นไหมมันตีไม่ถึงบอสขาวนะครับผมไม่ตีไม่ถึงบอสขาวนะ โอ้ยนี่มันก็ป่วนได้นะผม ถ้าตัวนี้ไปเทียบกับอดัมเนี่ยมันจะมีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันนะครับผม อ่าก็คือมิลิโอดัสเนี่ยมันจะมีความที่ว่า skill จะแม่นกว่านะครับผมแล้วก็การคล่องแคล่วว่องไวการออก skill จะเร็วกว่านะผมแต่อดัมเนี่ย ก็นั่นแหละนะครับผมมันเป็นตัวใหม่อะนะก็ ค่าสเตตรง status มันจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งของอดัมเนี่ยจะเอ่อสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อย ใช่ไหมล่ะมันจะแรงกว่าเมลิโอดัสอยู่แล้วแล้วซึ่งซึ่งบวกกับค่า status ใหม่อีกนะครับผมยิ่งแรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมโอ้โหไม่ตีเสียเวลาแล้วนะมันยืนได้นานจริงครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ draft ตัวลง พี พี เลยแล้วกันนะครับผมอ่า จะคัดสรรอย่างดีนะผมรอบนี้นะผมโอเค อ่าตัวนี้ขาดไม่ได้นะผมอ่านี่ขาดไม่ได้ด้วยนะ แล้วผมจะเน้นตัวป่วนนะผมให้มิลิโอดัสเป็น damage damage ทีมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผม เอาโพไซดอนแล้วกันนะผมผมไม่อยากผมไม่อยากเอาอินุมานะมันมันเดี๋ยวมันแย่งซีนนะครับผมเอาโพไซดอนเป็นตัวสร้าง damage แล้วกันนะผมมิลิโอดัสนี่เอาไว้ยืนป่วนเอาไว้เดินป่วนนะครับผม เลยตอนนี้เพิ่งตื่นนะก็มีอาการแบบพูด <laughs> พูดแบบไม่ตรงไม่ตรงกันนั่นเลยอ่ะไม่ตรงเอ่อคำภาษาไทยเลยอ่ะ ไม่ <laughs> ไม่ตุง ตอนแรกบอกไว้ตรงไงนี่บอกไม่ตุงโอ้โหจบแล้วเพิ่งตื่นนะเสียงจะ เสียงผมว่ามันดูเปลี่ยนไปด้วยไงเวลาเวลาตื่นนอนอย่างเงี้ย นะครับผมก็ โอเคจัดไปทีมนี้นะครับผม มีเต่าเล่นนะก็จะโดนมิลิโอดัสผม สะบั้นหน้าเขาให้นะผมนี่โย เนี่ยโอ้โห บัสเตดบัสเตดเอาว่ะ เนี่ยดูบีทไปไปขวางนะผม โอเคโอ้โหบัสเตด ใส่เกียร์ไอ้นั่นแน่เลยไอ้แม่นยำรักษาแน่นอนอ่ะมันแม่นมาก นี่ดีดูเมลิโอดัสนะ ฟันเอาฟันเอานะผมหน้ามึนเป็นแถบนะครับผมโพไซดอนก็เป็นตัวที่สร้าง damage อีกตัวนะครับผม อ่า ซึ่งเมลิโอดัสเนี่ยผมว่านะมันยืนได้ประมาณมาส ประมาณมาสสองมาสามมาสองเนี่ยมาสหนึ่งขึ้นไปถึงตำนานก็ไม่มีคนใช้แล้วนะครับผม สำหรับเมลิโอดัสก็คือตัวมันเก่าแล้วค่า status น้อยแถมไม่มี combo นะครับผม ซึ่งเอ่อลีก Master หนึ่งขึ้นไปหรือไปถึงตำนานนู่นนะเขาจะเล่น combo กันนะครับผมถ้าจะเล่นตัวที่แบบยังไงไม่มี combo อย่างเช่นเอลซ่าอย่างเงี้ย ก็คือมันต้องเป็นตัวที่ buff หรือความเก่งของมันเนี่ยสุดจริงๆเขาถึงจะเอาลงนะครับผม ซึ่งเอลซ่าก็มีความเก่งอยู่แล้วนะก็คือการ buff เพิ่มพื้นที่ทักษะนะครับผม วิทีมนี้ธาตุน้ำเยอะผมอยากลองนะครับผม มิเลโอดัสผมจะได้แบบทันหน้าไม่ไงดาบเบรกโลกนะครับผม มึงไม่ได้เดินแน่นะฮะ เอามา buff นะครับผมโอเค นี่วิ่งเข้าไปแล้วก็สับเข้าไปนะครับผมไม่โดนนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ freeze ก่อนนะครับผมก็คือผมจะลองความลองความแม่นของดัตนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะรอบนี้ เอาไม่อยู่อยู่แล้วธาตุธาตุไม้ตัวเดียวอู้นี่นี่นี่โชว์ผลงานดีแล้วนะครับผมเป็นการ stun ที่สวยมากนะคือแม่งมึนทั้งแถบนะครับผมซึ่งเมโลดัสนะ เออลีกประมาณนี้มันก็ใช้ได้ดีมากๆนะครับผม อ่าแต่ซึ่งฝั่งเขามีทั้งอาม่าอย่างเงี้ยเมโลดัสยืนตัวเดียวก็ มันก็ไม่ไหวนะผมมันต้องมีรอบข้างที่ดีด้วยนะอันนี้ผมมาทดสอบความแม่นนะครับผมนี่นี่ยืนยืนนานมากนะครับผม เห็นไหมโอ้ก็มีโดนบ้างนะ stun นะแต่ถ้าจังหวะดีนะมันต้องแล้วแต่จังหวะเกมด้วยครับผมถ้าจังหวะดีมันจะตันเอ๋อหมดแดกนะครับผมเอ๋อทั้งทีมนะ หรือไม่ก็เอ๋อเฉพาะธาตุน้ำนะผมที่โดนฟันนะครับผม อ่าประมาณนี้นะเมโลดัสนะครับผมผมจะหาทีมที่มีธาตุน้ำเยอะๆนะผมเพื่อทำการ ปราบมันนะครับผมนี่เมโลดัสเจออีกแล้วนะโอ้นักสืบไม่ไหวกูตาย อืม โอเคทีมนี้นะครับผมถึงจะมีนักสืบเอลิก็เถอะแต่มันเวลร้อยสี่สิบนะแล้วก็มันก็ไม่สามารถเอาดัตลงได้นะครับผม ถ้าดัตเล่นคู่กับอดัมจะ perfect มากนะครับผม <laughs> นะ ใครมีดัตคู่อดัมนี้สามารถบอกได้นะครับผมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะว่ามันมันเป็นเอ่อสองตัวที่สุดมากยืนยืนด้วยกันนี่คือแบบธาตุธาตุน้ำร้องอะบอกเลยพวกลูดงลูเดียสเนี่ยพวกเอ่อชินจังอย่างเงี้ยบวกเอลซ่าอีกโอ้โหแม่งระยะ skill ถึงชินจังนะครับผม นะ ไอ้พวกโทวะนี่ก็จะข้ามไม่จะข้ามมึงเจอตีน ตีนอดัมเบโลดาบเบโลของดัตเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ นี่โอเคนี่โอ้ติกิอันนี้ติกินะอันนี้ติกิ stun นะไม่ใช่ดัตเดอร์ นี่โอ้โหนี่ไงถ้ามึนๆเนี่ยดัตนะครับผม คือข้อดีของดัตก็คือมันจะมีการยกเลิกอมตะสามวินะครับผม มามันก็เว้นเวลาเอาไว้ตัวพวกแบบเนี่ยไอ้พวกโพไซดอนเบนิมารูไอ้พวก เรนเจอร์ที่ไม่มี skill ทะลุอมตะนะครับผมได้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม อ่าโอเคทีมนี้อึดมากๆนะครับผม ซึ่งเราไม่ได้ท้าธาตุไฟมานะผมเอเลนดุริยางเบนิมารุก็จะยืนได้ดีเป็นพิเศษนะครับผมเดียม damage เราก็มาจากเมลิโอดัสทั้งนั้นนะ นะแล้วก็ โพไซดอนเนี่ยมันคงทำธาตุไม้ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผม เห็นไหม มันก็จะตีธาตุน้ำด้วยกันนะครับผมสำหรับโพไซดอนนะตีพวกลูเดียสอย่างเงี้ยที่มันออกมามันก็ตายนะครับผม นะเมลิโอดัสก็ตันตันเอาตันเอานะผมคือฝั่งเขาผมจะบอกเลยว่าฝั่งเขาไม่ได้เล่นเลยนะผมตีกีบไม่ก็ทำให้ชะงักไอ้ดัตไม่ก็ตันโอ้โหโพไซดอนก็ลบหลบ skill อีกโอ้โหมึงไม่ต้องยืนก็ได้วะนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับเมลิโอดัสเนี่ย นะเป็นตัวที่ยังเก่าแต่เก๋านะครับผมสำหรับเมลิโอดัสก็ถ้าให้คะแนนนะครับผมผมให้คะแนนเมลิโอดัสอยู่ที่ แปดจุดห้า ละกันนะครับผมนั่นคือข้อเสียก็คือโค status มันไม่ค่อยดีนะครับผมแถมไม่มี combo นะครับผมแต่เรื่องอื่นเนี่ยได้หมดเลยนะทั้งเอ่อ skill หนึ่ง skill สองก็คือ perfect มากนะผม cooldown skill หนึ่งก็เยี่ยมมากๆนะครับผมสำหรับเมลิโอดัสเนี่ยแร่ก็น้อยมากๆเช่นเคยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับเมลิโอดัสนะฮะ อ่าก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.